เอาไปพี่ ยกให้ อะไร อะไรทำอะไรพี่กูทำอะไรพี่กู โอ้ย
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวของ Leona ในตำแหน่ง support นั่นเองครับ ที่ขอบอกนะครับว่าเป็นตัวละครที่มี ซี ซี เยอะมากนะครับ แทบจะเรียกได้เลยว่าแทบจะทุก skill จริงๆ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยนำตัวของ Leona มาเล่นในตานี้ เพราะอยากที่จะให้เลนล่างนั้นเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ด้วยความที่ว่าเป็นตัวของซาย่านะครับผมมี ซี ซี ในตัวทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะ chain ซี ซี ทำ damage แล้วก็สามารถหยุดศัตรูได้ดีมากเลยละครับ ดังนั้นนะครับผมตัวของ Leona จะเป็นหนึ่งตัวที่ผมหยิบมาเล่นเพื่อสร้าง ซี ซี ในเลนนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูว่าในตานี้นะครับผมจะทำได้ไหม มาลองดูกันครับ
เล่นอย่างเงี้ย กูทุบยับอะ ฝั่งนู้นมันก็ไม่ยอมไอ้นี่เลยนะ อย่าดึงกู กูเจ็บ โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ได้ปะ ทีโม่มา เมื่อกี้เห็นทีโม่มาเลยกล้าเล่น เออเสีย first แต่ไม่เป็นไรได้ได้ kill กลับมา ก็ถือว่าดี อะไร It's okay it's okay เฮียกูเห็นแล้ว กูเห็นคนแฟดหนีแล้วไอ้เหี้ย กูเห็นกูเห็นคนแฟดหนีแล้ว แฟดหนีตะเกียงไอ้เหี้ยร้องไห้อะกูเป็นเทคกูร้องไห้แล้วอะ สวย ซีซีเออ โอ้โห สุดยอด Jinzwaru ทำได้ดี อีกแล้ว โอ้ชิ
I will protect you.
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูจะตายเลยครับ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีประโยชน์นี้มาก่อนเอาแล้วกูกดอะไรของกูวะ สวย โคตรดีเลย โอ้กูจะตายให้ได้ โอ้ชิต โอ้ my goodness รู้แล้วนะว่าจะไม่รอดแต่ก็ยังจะไปก็งง สโตเล่นกลับวะ เช็ดดาวเฉย ไม่พอ อะไรยังยังได้ละ first turret ไป first turret เร็ว ดู something เอาไปพี่ ยกให้ อะไร อะไรทำอะไรพี่กูทำอะไรพี่กู โอ้ย ซับเขาก็เดือดนะเนี่ย อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
I will protect you.
เออ ห่วย ทำไมมันอย่างนั้นน่ะ งงเลยอ่ะ เสีย first ได้ยังไงวะ turret อ่ะ ก่อนอีกแล้ว เอ ดี ไม่อยู่ เอ ดี โดน เฮ้ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตาย บนเข้ามา กลางทำ damage ให้ไม่ได้ ไม่พอ มังกรสองตัว อืมฝั่งนู้นมันไม่ได้มีตัวที่เป็นโจมตีแบบเป็นกายภาพจ๋าๆหยิบทีโมมามันก็ไม่คุ้มป่าวะ โอเค โอ้ยกูอีกแล้ว ออกตัวโลกเต็มตัว กูจะกันซีซีไม่ให้มึงไปไหนนี่แหละกูจะไม่ให้มึงเล่นไปไหนเลย เอ้ย อย่าตายยากตายเย็นอ้า ไม่ตายกูจะไม่ตายกูจะไม่ตาย เอาละมึง ไปไหน กลับมา อย่ามายุ่งกู เหี้ยโคตรแข็ง แข็งจัด ตายก็ได้อะ อ้าวโดนเฉย โดน เฮ้ย what ดีเฉย นี่ผมจะบอกให้ ทีโม่ที่เก่งจริงๆรู้ไหมเขาจะออกอะไรทีโม่ที่เก่งจริงๆเขาจะออก Heartsteel เว้ย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไปถ้าไปเนี่ยผมว่าจะไปร้านเนี่ยผมคงไม่แต่งตัววาบวิวอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ให้เกียรติแฟนนะครับ โอ้รอดเฉย ผมโคตรแข็งอ่ะ <laughs> ยอมยอมแพ้เลยอ่ะโอ้แข็งจริง ทีมก็แข็งทีมเล่นดีด้วยครับ อืมโอ้วันนี้ดีไว้เล่น support แล้วชีวิตดีดี ชาวซ้ายกันได้สวยฮะโอ้ขอบคุณครับ